ก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมนะ วันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าสู่ฟัง มีเรื่องมาเตือนสติมาเรื่องมา เล่าให้ฟังอะไรนะ ก็คือนะ การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยลองคิดดูแล้วก็พิจารณาดูให้ดีนะคุณโยม มันยากมากจริงนะ อืมยากมาก อืม ถือว่าเป็นลาภเป็นโชคดีด้วย นะเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วเรายังเบิ้ลสองด้วย เบิ้ลสองอะไรหมายถึงว่า อืม เราได้มาพบพระพุทธศาสนาได้มารู้จักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย อืม นับว่าเป็นโชคดีเบิ้ลสองนะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะเมื่อเรามีลาภมีโชคเบิ้ลสองแล้วก็อย่าลืมนะ อย่าลืม ว่าเราได้มาแล้ว เราต้องรู้จัก รักษามันเอาไว้นะ เพราะว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว สุดท้ายเราก็ต้องตายไปละมันทิ้ง ไอ้ดินน้ำลมไฟเนี่ยละมันทิ้งจิตเราก็จะไปที่อื่น ก่อนที่มันจะไปที่อื่นก่อนที่มันจะทิ้งร่างอันนี้นะเราก็ต้อง รักษามันไว้ ด้วยการ ให้ ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนากลางค่ำกลางคืนไหว้พระภาวนาด้วย เนี่ย เพราะว่าเมื่อถึงเวลาทิ้ง เนี่ยร่างกายเราเนี่ยเนี่ย เราก็จะไปสู่ภพที่ ดีที่ดีที่ดี มีลาภมีโชค ดีไม่ดีได้กลับมาเกิดมาเป็น คนด้วยแล้วก็ได้มาพบพระพุทธศาสนาด้วย ก็จะโชคดีเบิ้ลอีกนะ นี่คือเรื่องจะเล่าสู่ฟัง ในเรื่องต่อไปนะโยมเรื่องต่อไปก็ขออนุโมทนา บุญกับโยมสมัครสมสารนะ ที่ร่วมจตุปัจจัยมาห้าร้อยบาทนะ ซื้อ เหล็กเหล็กเอามาทำโครง แล้วก็ ไม้ขะแนงนะ ไม้ขะแนง ทำไม้ กั้นหรือว่ารั้วก็ได้ผนังก็ว่าได้นะ เพื่อที่จะเอาไป โน่นนะ ศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหม่นะ ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จแต่ก็จะ ใช้งานอยู่นะ ยกตัวอย่างเช่น เข้าพรรษาอย่างนี้ก็ให้ญาติโยมที่มาวัดปฏิบัติธรรมก็ไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์ที่โน่นแหละนะ ตอนนี้ก็ได้ลงหินอ่อนอย่างสวย ขัดเงาด้วยนะ เรียบร้อยไปแล้ว แต่เนื่องจากว่าเมื่อมันสะอาดเอ่ย เย็นด้วยนะ พวกหมาพวกแมวมันก็ชอบนะเยอะชอบมากเลยมันก็ไปนอนที่โน่น ไปนอนอาตมาก็เลยคิดว่า ต้องทำรั้วกั้นไว้หน่อยนะส่วนบนส่วนล่างก็ให้ เผื่อหมาแมวมันจะไปนอนค่อยไปนอนตรงข้างล่างตรงที่ถอดรองเท้านั่นแหละนะ ส่วนตรงตรงข้างบนก็ เป็นที่ปฏิบัติธรรม ของพระของญาติของโยมนะ ก็จะทำรั้วเนี่ย ขึ้นมาล้อมรอบเลยล้อมรอบ อืม แล้วก็จะ ทำประตูประตูไม่ให้หมามันเข้านะ ให้มันสะอาดเป็นระเบียบ ไปบางวัดก็มีขี้มงขี้หมานะอาตมาเคยเห็นมามันก็ดูไม่ดีเท่าไหร่นะญาติโยมมาวัดมันก็ เห็นขี้หมาเอ้ยขี้แมวเอ้ยอย่างงี้โหญาติโยมเขายิ่งมาปฏิบัติธรรมยิ่งเป็นคนสะอาดสะอ้านด้วยชอบสวยชอบงามเงี้ยถ้ามาเจอขี้หมาเงี้ยโอ้ยไม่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 ใครชอบนะพูดง่ายๆเลยนะ อาตมาก็เลยอยากจะทำขึ้นมาล้อมไม่หมดเลยนะ แต่ทีนี้ก็ อืมก็เริ่มทำได้แล้วนะสองสามอันแล้วนะ อันนี้ก็เป็นของโยมสมัครสมสารนะร่วมปัจจัยมาก็ขออนุโมทนาส่วนท่านใดนะท่านใดยังอยากจะมีศรัทธานะร่วม ทำนะ ร่วมทำ ผนังหรือว่ารั้วเนี่ย ก็ตามศรัทธาหรือจะเหมาเป็นช่องเลยก็ได้นะคุณโยม ช่องนี้ก็ตกประมาณอยู่ประมาณเจ็ดหรือแปดร้อยบาทนะ ช่องหนึ่งนะ ซื้ออุปกรณ์นะก็ขออนุโมทนากับโยมสมัครแล้วก็ขอ เจริญพรฝากบอกบุญด้วยนะคุณโยมนะ เจริญพรจ้ะ